เห็นสวยๆอย่างนี้ยังไม่มีแฟนนะ
นะครับ
เอาชิ้นใหญ่ๆไว้ให้พี่อันแน่
เอาของเมืองจะว่าไทยกับไทยเพราะว่ามันใส่ใบนะอีสานกับเชิงครับ แล้วก็ทุบๆๆๆอันนี้ใส่เลยนี่ วันนี้เดี๋ยวเราจัดเมนู ไก่ครับไก่เขาเรียกไก่อะไร แกงไก่ใส่ใบแมงลักครับผม จะเป็นจะได้เข้าคอยติดตามครับผม ลิ้นหวานกันแต่ค่ำนะครับ นี่เลยไก่ แล้วก็มี ผักบุ้งนี่คุณนั้นเนี่ยซื้อมาซื้อของยายมาช่วยยายเนาะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องปรุงครับผม มา เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวที่บ้านน้องม่อนกันเลยครับ มาแล้วครับอุปกรณ์วัตถุดิบ อย่างก็เนี่ยเม็ดแมงลัก เจ๋ใบแมงลักเนี่ย <laughs> ก็จะมีนี่เลยครับ กระเทียมหัวข่าหอมแดงพริกแห้งนะครับตะไคร้แล้วก็ผักชีแล้วก็พริกครับก็ไก่แล้วก็ขมิ้นผงครับวันนี้ขมิ้นในนี้ไม่มีใช้ขมิ้นผงครับ อ๋อ ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์พอดีสวัสดีคุณนันแน่แล้วก็สวัสดีน้องม่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตใช้ครัวหน่อยนะครับ
เดี๋ยว ได้เลย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวบอกก่อนนะ
ครับว่า
เห็นสวยๆอย่างนี้ยังไม่มีแฟนนะ
นะครับ
เพราะว่าผมห่วง
อีกละอีกละ
เชื่อดีไหมเนี่ย
อ้าวถามน้องม่อนเองมีแฟนยังน้องม่อน
เชื่อได้ไหมครับ
ยังค่ะ
บอกแล้วใครมาขอก็120อ่ะพี่บอกแล้วคุยกับม่อนแล้วถ้าเกิดใครมาขอแฟนคลับที่มาดูคลิปแล้วแอบมาปิ๊งน้องม่อนอ่ะจะมาทางน้องม่อนส่ง45ไม่ได้น่ะ
ไม่มีแฟน โอ้โหไม่ได้เลยนะ
ผมคิดค่าหัว
ครับ120เลยครับ
เออนี่แหละ
เดี๋ยวผมค่าในหน้า 3,500 ครับเดี๋ยวผมเอาเฟซให้เลย
นั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้กลับทางบ้านนู้นอ่ะบ้านที่แม่ริมแล้วก็ไม่อยู่นี่เลยนะ
อ๋อ ไม่กลับแล้วไม่ลงไม่ริมเนี่ยผมว่าผมไม่กลับแล้วผมขออยู่นี่ดีกว่า
เชื่อผมจะไป อย่าไปง้อน่ะ
ได้เมื่อเช้าก็โทรมา ทีหนึ่งแล้ว
เขามาทำไมคนเรามีความสุขบอกไปเลย
โทรมาทำไม ประมาณนั้นครับ
อืม
ไม่รู้ผมจะกลับออกจากที่นี่ได้หรือเปล่านะ เขาอาจจะโดนดักที่หน้าซอยนะครับ
สงสัยได้อยู่ยาว
ได้ออกได้ออกได้
เดี๋ยว
นะผมไปนั่งกินน้ำหมดแล้วน่ะ
ออก
ต้องตั้งหม้อ
กินเผ็ดไหมครับ
กินเผ็ดอยู่นะคะปกติก็กินเผ็ดมากค่ะ
เผ็ดมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สายเดียวกับน้องมดเลย แกงทั้งตัวแน่เนาะ
จะเอาได้ค่ะ
แกงไก่ใส่ใบ
อันนี้ให้น้องใส่น้ำไปเลยหรือว่ายังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวเอาคั่วครับ
เอาคั่วก่อนเนาะเดี๋ยวน้องเอาหม้อให้มันแห้งก่อนเนาะอัน
ครับเดี๋ยวเอาคั่วก่อน เดี๋ยวต้องตำน้ำพริกก่อนครับ
เจ้าได้ค่ะ
น้ำพริกยังไม่ได้ตำไก่ก็ยังจะซับครับ
คนเจียงใหม่มาแงะกับเขาคนแม่ฮ่องสอน
ครับผม วันนี้ทำกับข้าวให้สาวครับจะล่ำมาล่ำหมู
ลำลำลำค่ะลีลาใช้ได้
ใช้ได้อยู่เนาะ
อันนี้ไก่เมืองใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
เคยกินแล้วครับ แกงจะว่าเมืองกับบ่เมืองจะว่าไทยกับบ่ไทยเพราะว่ามันใส่ใบนะอีสานกับบ่เชิงครับ
<laughs> ผสมผสาน
กินก็ครับแกงไก่ใส่ใบนี่
มาเกยค่ะ
ใบอิมขี้มขาวครับ
อิ่มครีม <laughs> อิ่มครีมนี่ภาษาไทยได้นะคะ
ครับ
โอ้
ครับ รักกำไตก็ได้ครับ
อ๋อ ไตก็ได้
ไตกันได้ หลายภาษาครับ คำยองก็ได้นะ
โอ้เก่งเนาะ
ครับ
ได้หลายภาษา
ยกเว้นภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
พม่าได้ก่อนค่ะ
พม่าเศร้าหายครับบ่ได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวจะให้น้องม่อนตำน้ำพริกเครื่องนะครับ นี่เลย
จะผ่านก่อนนี่
ทานเลยครับ มีอะไรใส่หมดเลยครับ
เอาไหนใส่ก่อนคะ
เอาไหนที่เรียกยากๆ <laughs> เรียกหรือว่าละเอียดครับ
อีนี่ก่อนเนาะหรือว่าเอาอย่างไร
เอาพริกก่อนครับ
เอาพริกใส่ก่อนเนาะ
พริกใส่เลย
เจ้า
ชอบตัวใดก็ใส่ไปเลยครับ
ใส่ไปหมดอีก
ครับ
ก็ว่าอย่างไร
แล้วแต่ครับ
พี่แน่จะกินได้ไหมคะ
พี่อันแน่กินได้ไหมไม่กินเผ็ดมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะใส่ไปเนาะ
พอแล้วครับแค่นั้นก็พอละได้ละ
โขลกพริกก่อนเนาะ
ครับโขลกพริกก่อนแล้วก็เครื่องเนี่ย เก็บใส่ให้หมดเลยครับแล้วก็นี่ตามด้วยขมิ้นผอง
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคครับแล้วก็จะมีอะไรกะปิลิ้นอย่ามาหวานกันแต่ว่านี่
ไปกินอย่างมานะ
กินอย่างกะมูนะ
กะปิมีนี่ค่ะ
กะปินะครับ
เจ้า
ขนาดยังไม่ได้กินอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย
อย่างมาเจ้า
ก็ว่านะครับอย่างว่าสักอย่างเนี่ยตั้งอยู่ตรงหน้า
มาก่อน
เอาทุกอย่างลงโขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปคั่วกันครับเดี๋ยวเขียงมาหน่อยเนาะ
มันมีเขียงไงกว่านี้ค่ะมันมีที่สวนเจ้า เขียงมันไงลำไปมันประเด็นเนี้ย
เอาชิ้นเล็กๆหน่อยเนาะ
อย่างได้ก็ได้ค่ะ
ใหญ่เกินเข้าปากก็ได้ ปากก็โอ้โห
มดงาม
มา เอ้ย
อันไหนก็ได้เนาะ
อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้ครับ
เอาขิงที่ใส่ก่อนเนาะ
เอาข่าครับ
ข่า
แกงไก่เขาไม่ใส่ขิงครับผม
เอานี่เนาะเอาหอบลงเลยนะคะ
เอาไหนที่เรียกต่ำยากๆลงเลยครับ
เจ้า
เอาเล็กๆหน่อย จะลาบแล้วเนี่ย
เอาชิ้นใหญ่ๆไว้ให้พี่อันแน่
เอาอันนี้เลยกันเอา
แกงให้พี่อันแน่
เอาอันนี้เลยกันครับ ใส่เม็ดผักชีลงไป หอมๆเลยครับนี่ สุดยอดแล้วครับน้ำลายไหลตืดๆเลย ดู
ว่าไงนะคะ
มากันแล้วครับถึงเวลาแล้วจุดเตาเลยเนาะ
เจ้าจุดเตาได้เลยค่ะ
จุดเตาเลยครับ บุ้ม จุดจะได้นี่
นี่ก็ได้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้น้ำเอาน้ำพวกคว่ำไปแล้วหลอมแล้วครับ
<laughs>
<laughs> หมูเตะหมดอ่ะใส่น้ำมันครับผม
ใส่น้ำเลยเหรอคะหรือว่าอย่างไรคะ อ๋อใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ
ค่ะ
หมดขวดนะครับ <laughs> หน่อยเดียวพอนะครับพอแล้วครับ
แต่ก็ได้นะคะโอ้ จะใส่หมดขวดแต่เลยนะ
<laughs> แล้วก็ทีนี้ก็ รอน้ำมันสักแป๊บหนึ่ง ไฟอ่อนๆก็ได้ครับไม่ต้องไฟแรง
เจ้า อันนี้ส่วนมากกว่าใช้เตานะคะ
นี่เลย
ไฟขนาดนี้เลยเหรอคะ หรือว่าอ่อนกว่านี้ก็ได้เลย
ได้ครับได้ครับ คั่วอ่อนๆให้พริกมันหอม
อืมสุดสุด
ๆครับ อุ้ย <laughs> เสียงดังขนาดนั้นบุ๊บ อ๋อนี่ครับ คั่วไปก่อนถ้าเครื่องพริกมันหอมเสร็จแล้วก็เอาไก่ครับไก่ที่อยู่เนี่ย
เอาไก่นี่เนาะใส่
ครับเอาไก่นี่ลงเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างโคกครับเคล็ดลับความอร่อยที่นี่ใส่ก็ครับ
อ๋อ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ <laughs> อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยครับอ๋อ
เอานี้ใส่แล้วก็แล้วแล้ว ก็ล้างครกได้เลยเจ้า
ไม่ได้ล้างโคกนะครับ
คือหอมมากเลยค่ะกลิ่นสุดยอดหอมแต่ค่ะ
<laughs> หอมเต้นครับหรือว่าฉุน
หอม
<laughs> หอมหรือว่าฉุน
<laughs> สุดยอด
<laughs> ผมบอกแล้วว่าถ้าทำอะไรเนี่ยมันทำบอกให้ได้นะครับมันกลิ่นมันจะฟุ้งเต็มเลย
ทำได้ มันมีอันนี้ได้อยู่ค่ะแล้วก็ส่วนมากก็เปิดอันนี้ไว้ค่ะ
อ๋อมันมีรูนะครับ ครับเปิดประตูตรงนี้เนาะ
ปิดไว้ใช่ค่ะแล้วก็จะปิดประตูตรงนี้ไว้ค่ะ
ครับ ถ้าเปิดตรงนี้นี่เข้าไปข้างในแน่นอนครับผม <laughs> เครื่องแกงได้ที่แล้วน้องม่อนขอเอาไก่ใส่เลยครับ
เอาที่ใส่เลยเนาะ
ครับผมเอาไก่ใส่เลย
ค่ะ เอาวะลงอีเลยเนาะ
เอาลงเลยครับ
อ่า นะคะ
เสร็จแล้วก็คนคนเลยครับ เริ่มจะจามละ
<coughs> กลิ่นหอมมากค่ะ เอาละเด้อ
เรียบร้อยละ แสดงว่าอร่อย
อร่อยมาก ไหวก็ค่ะ
ไหวครับ ตากล้องก็จะบไหวแล้ว อ๋อที่นี่เปิ้ลมาใส่กันเนาะน้องมอนเนาะ
มาใส่ค่ะ
ใส่นะครับ
ส่วนมากก็แล้วแล้วก็ล้างโคกไปเลยแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้แหละครับเคล็ดลับความอร่อยครับเนี่ย <laughs> จามชิวๆแล้ว
สุดยอดค่ะ แค่กินก็โห
อ๋อ ใส่เลยใส่น้ำลงไปเลย โอ้ นี่ก็ไฟแรงเลยนะครับ นี่เลยครับ นี่แหละนี่แหละรอมันเดือดอย่างเดียวครับผม น้ำแกงแดงๆดู สีสันสดใสเลยขนาด ถึงเวลาแล้ว เดือดปุ๊บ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 ก็เอานี่ใส่เลยนี่ อิมครีมหรือว่ากำก่อ หรือว่าเม็ดแมงใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมหอม แค่นี้ก็เสร็จพิธี ประมาณนี้หอมแล้วครับ หอมหอมหอมฉุยเลยปิดไฟปั๊บ เลยตักใส่จาน โอ้ขนาดพ่อหนุ่มยังก้มหน้าเลยเนาะ
ได้แล้ว จะหมดแรงนะ
มาครับ เอาเลยลุยเลย
อะไร
นี่
ยังไม่แนะนำเลยผมไม่รู้ว่าทำแกงอะไรเนี่ย
แกงอ่อม แกงอะไรไม่รู้เนี่ยสักอย่างนี่แหละครับแกงไก่ใส่ใบเขาเรียกใบอะไรนะใบแมงลักครับผม
อ๋อเนาะเป็นสูตรของคนเหนือเนาะ
สมองเบอร์ ผสมกันครับ
เนาะ
ไม่เหนือก็อีสาน
ครับ
เครื่องเป็นของเหนือแต่ว่าผักที่ใส่เป็นของทางอีสานอะไรอย่างนี้
อืมนะ
แกงลูกครึ่งครับ
เจ้าของช่องเปิดก่อน
ดูน้องม่อนเอาข้าวให้ตัดกำลังกันมาก
นั่นแหละ
นี่ไม่พอ
เลยครับ
น้องมอนบอกว่าน้องมอนบอกต้องอ้วนไปพร้อมๆกัน
เพิ่มนี่อีกค่ะ เบิ้ลให้
อ้วนไปพร้อมกันนะ
เออ เอาเลยเอาเลย
ทานเลยค่ะ
ลุงพุทธเปิดก่อน
เอาละครับเปิดก่อนเลยนะ
ให้ตักให้เจ้าของบ้านก่อนดิ
ไม่เป็นไรค่ะทานก่อนเลยค่ะ
ตักให้เจ้าของบ้านเนาะ
อันนี้ช้อนกลางไม่เป็นไรให้เจ้าของบ้านชิ้นหนึ่งแล้วเราจะผมก็จะรอนี่
ไม่เป็นไร
เอาไหนดีเอาไหนดี
แหละ
อันไหนก็ได้ค่ะ
เจ้าบ้าน เอาตับไหม
เออ
เออนี่เอานี่ให้เจ้าบ้านนี่
อืม
เปิดก่อนหูก็จะตักใส่ปากกันอ่ะ
เฮ้ย ให้เจ้าบ้านก่อนดิอุตส่าห์ยืม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
สถานไม่เป็นไร
ได้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องม่อนเขาเป็นน้องไม่มีปัญหาหรอก
โอ้โห
ลุงพูดนะระวังให้ดีเมียจะตีหัว เมียเข้าบ้านหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังเลย
ลุงพูดตั้งลุงพูดเลยนะผมตั้งไว้เอง
ยัง ได้
ผมต้องการกับแก้มผมต้องการกับข้าวหรอก โอ้โหดู
โอ้โหเอาเลยครับ
กลิ่นหอมมากค่ะ
ตักตับให้ม่อนด้วยหมายความว่ายังไงเนี่ย
ไม่ให้คุณแน่กินครับ
<laughs>
ไม่อยากให้คุณแน่กินตับอะไรอย่างนี้
หรอ
<laughs> ล้อเล่นครับ กินอะไรก็ได้ตับมี2
อืม
อัน 3 อันมีอยู่ครับ
อืม
อร่อยครบเครื่องเลย
อืม
ลำก็ครับ ลำอยู่เนาะ
ล้ำค่ะ
ลำบ่ลำก็ต้องบอกว่าลำแล้ว
มาเคยกินแกงอี้
อ๋อบ่เคยกินครับ
อืม
แม่ฮ่องสอนไม่ค่อยมีรสชาติแบบอี้ค่ะ
อืม
มันเป็นกึ่งแกงอ่อมกับแกง เขาเรียกอะไรแกงคั้วพริกอะ
อร่อยค่ะ
อืม
แกงลูกครึ่งครับ
อืม อร่อย
อร่อย
จึงกี่ชั่วโมงมอนเราจะไม่ว่าตักข้าวเลยดิ
ตักข้าวเลยเห็นไหมทีแรกว่าจะไม่กินข้าวค่ะ
แสดงว่าอร่อยจริง <laughs> นี่คนที่บ้านให้กินน้ำพริกกันนะ
อืม
คนที่บ้านให้กินแต่น้ำพริกแหละ
หรอ
ถ้าออกมาข้างนอกให้เจอสาวๆเอาแบบจัดเต็มให้หน่อยอย่างนี้
อืม
ล้อเล่นครับ เดี๋ยวโดนดราม่าอีก
เฮ้ยไม่เป็นไร ก็บอกแล้ว120กล้าเลยป่ะล่ะ
เป็นน้องเป็นนุ่ง
พี่ประมาณ100กว่าคนแล้วเนี่ย พอพี่บอก120ทุกคนหันหัวกลับหมดเลย
ไม่สู้กัน ไม่สู้ใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
กลับไปหาตังค์ไง
ถั่วที่ซื้อมาตอนกลางวัน
ถั่วที่ซื้อมาแต่เจ้าเนาะเริ่มตาลายแล้วลิ้นเริ่มพันกันแล้วมุ้ยกินอย่างเข้าไปนะ
เป็นข้าวดอยข้าวนาปลูกเองมันก็เลย
ข้าวปุ้ง
ใช่ค่ะ
นุ่มนี่ครับข้าวเนี่ย
แค่นี้เอาข้าวมาหา
เอาสักหน่อยไหมในหม้อมีกันนั่นน่ะ ไก่ตัวหนึ่งอ่ะ แต่ได้ป้อน้องหม่อนมาเนาะ มาอยู่ครับ
มาดึกหน่อยค่ะ
มาดึกอยู่เนาะ
เจ้า
ได้กินอยู่เก็บไว้ตอนพรุ่งนี้เช้าอุ่นได้อยู่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเจ้า
ไก่ทั้งตัว
นะ ตั้งใจจะมาทำเขาให้เขาแต่มาอยู่นี้ไม่ได้น่ะ ถ้าอยู่นี้ต้องโอนชื่อกับอะไรนะ
อะไรครับโอนอะไรครับ
โอนชื่อกับอะไรนะสัมมโนครัวนี่มาอยู่ที่นี่นะ
ได้หมดเลยผมไม่อยากกลับแม่ริมแล้วตอนนี้ ผมอยากจะอยู่ที่นี่แหละ ร้านลาบก็อร่อยงี้
ไปกินอะไรบ้างเราเล่าให้ฟังนี่ผมไม่รู้เลยนะ
น้ำอะไรนะน้ำปั่นอะไรก็อร่อย
ปั่นร้านไหนมอน
นั่นไงจะไปแล้วจะไปแล้ว
แน่พี่แอนแน่พลาดแล้วใช่ไหมคะ
พลาดแล้ว
สาวสวยไหม
เห็นสาวๆเป็นไม่ได้
สาวสวยไหม สาวน้ำปั่นสวยไหม
สวยขาวมากค่ะ
อือหือ
พลาดแล้ว
มอน
หมดแต่เข้าป่าเข้าเขาไม่อยู่ในเมือง
มอนกับคนนั้นใครเข่ากัน
เหมือนลูกครึ่งใช่ไหม
เหมือนลูกครึ่งครับ
อุ้ย
ดูขึ้นอะไรอ่ะ สาวไทยใหญ่เหรอ
รสชาติดีอยู่นะ
อืม
แต่ไก่เหนียวไปหน่อย
อร่อยมากค่ะ
เปิดร้านอาหารได้อยู่เนาะ
จะหมดแล้ว ได้
กดได้เลยค่ะ
แต่มีงบเปิดนะครับ <laughs> แต่มันเหนียวไปหน่อยเนาะ ตุน ต้องตุน
เหนียวเหมือนเจ้าของช่องเลยเปล่า ว่าคนละอย่างนะ
ผมเหนียวกว่านี้
เอาเหรอ
ฟันไม่เข้าครับ
หนังเหนียว
ฟันยื่น
<laughs> มุกเยอะนะ
ต้องต้มให้นานกว่านี้อีกหน่อยนึง
เช้าตอนเช้าอุ่นอะไรน่าจะเปิดกว่านี้ป่ะ
ครับ
อืม
กลัวน้องม่อนหิวไงครับ
อืม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวคุณแน่นั่ง
แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
กินแค่นี้ก็อร่อย
ใช้งานเขาเยอะหรือเปล่าล่ะโอ้ลุงพูนทำอร่อยว่าจะไม่กินนะไปมากินจะหมดชามแล้ว
มีอีกมีอีก
ไม่เป็นไรครับน้องม่อน
มีอีกเอาไหมครับ
เก็บไว้น้องม่อนกินกลัวน้องม่อน
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ไม่สมบูรณ์
เอาให้อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อยพอดีเลย
ลดขึ้นลดหรือยังเนี่ย
ลดแล้วค่ะ
ลดอีกแล้วนะ มาแล้วหัวกระไดไม่แห้งเลย นั่งอยู่กำลังนั่งนุ่นน้องนี่อยู่หนุ่มๆเข้ามาหนุ่มๆเข้ามาหนุ่มที่ไหนแอบมองไม่มีไม่มีเนี่ย
เมื่อกี้ยืนอยู่หลังกล้องไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว เข้ามาทักทายเออกูมาจีบนะแน่รอเลยยี่ไง
หนีไปเลยครับ
รอยี่ปั๊บหายหัวเลยบอกแล้ว
หายไปเลย อันนี้อะไรนะครับ แกงที่นี่
ขอบคุณแม่ครับ
แม่ทอดหมูไว้ค่ะ
อ๋อนึกว่าแกงฮังเล
แม่เท้ากินจ้อมกันแม่เท้าดับเลยเนาะ
ชักอยากจะไป เที่ยวแสนหวีแล้วสิวันนั้นเนี่ย
โอ้โห
พาผมไปหน่อยได้ไหม
พี่
ขอร้อง
สาวแสน
ไปแล้วผมจะไม่กลับมาเลย
อ้าว จะคำขวัญแสนหวีให้อยากรู้เปล่าพูดยังไง
ว่ายังไงครับ
สาวแสนหวีปลายหวีเหี่ยว
เหลือวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาไม่ใช่
นั่นแหละ เอาไม่ใช่เหรอ คนละอย่างกันจ้ะ
คนละอย่างกัน
ต้องถามม่อนดิ
ไม่รู้ค่ะ
เมื่อกี้ก็ถามไปทีหนึ่งแล้ว เมื่อตอนเช้า คำขวัญแม่ฮ่องสอน
อืม
ไม่ได้สักคนอ่ะ
จำไม่ได้
นั่นเหรอ
คนแรกจำได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีเมียที่นี่
คำขวัญเชียงตุงอ่ะ
ฮะ
คำขวัญเชียงตุงอ่ะ
คิดหนัก
ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ๋อ
ยังไม่ได้ไง คนเดียว
ไม่ได้อะไรครับไม่ได้อะไร
อ้าวไม่ได้บอกลุงพูนไง
ไม่ได้บอกผมนะ ทำไมผมถึงรู้อ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เนื้อก็อร่อย เอาไหมครับมีอยู่ไหม
เอาแล้ว
เอาอีกไหมไม่ต้องไว้แล้วค่ะ
ให้ม่อนดีกว่า
พ่อส่วนมากเขาก็ทำกับข้าวมากินแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง
อร่อยอิ่ม กว่าอ้วนไง
ผมกินไม่หมดนะข้าว
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ต้องกินให้หมดครับ
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวห่อกลับครับ ข้าวที่นี่อร่อย
แหนมก็อร่อยแหนมของน้องม่อนนี่คือเพื่อนทำให้เดี๋ยวต้องไปลองชิมที่ปลาย
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใช่เลยค่ะ
บ้านๆ
ลองดู หนังเขาใส่หนังเยอะเลยมัน ไม่รู้ว่าแปลกเลย ไม่เปรี้ยวมาก
อร่อยครับ ผมชอบทำกินที่เขาทำใหม่ๆสดๆทำไว้ค้างคืนปุ๊บเช้ามากินเลยไม่รู้คุณแน่ไปโดนอะไรมา
อืม อืม ทำไมอ่ะ
นั่งตาหวาน
น้ำองุ่นดีไง
ทำบางคนดี
<laughs>
น้ำส้มก็มีนี่ไง
น้ำส้มก็มีใช่ไหม
เนี่ย กินน้ำนั่งกินน้ำส้มอยู่นี่ไงเนี่ยม่อนนะ น้องม่อนกินหรอน้ำส้ม
ค่ะเลยค่ะ
ไม่ชอบนะ ไม่น่าเชื่อเลย
น้ำตาลทั้งนั้น
อยู่กับส้มทุกวันก็เลยเบื่อ
มันน้ำเปล่าแล้วมันก็ใส่กลิ่นแล้วมันก็ใส่น้ำตาลจริงพอกินรู้เลยมันไม่ใช่น้ำส้มอ่ะ
25%
มันก็พอมันได้แค่กลิ่นเอง
มันแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ถ้ากินน้ำส้มจริงต้องไปกินส่วนน้องของน้องม่อนเป็นส่วนส้มเลย
ใช่
หัวส้มเลยใช่ไหมครับ
อืม คือส่วนส้ม
นี่มันลอกเลียนแบบลอกเลียนกลิ่นเฉย
อืม มันอยู่แล้วน้องม่อนได้กินส้มทุกวันแหละ
ไปได้ไหมไปไม่ได้
ไปได้ ไปได้
แต่ไม่ไปดีกว่าอยู่ในเมืองดีกว่าเจริญหูเจริญตาเนาะ
อืม โดนบอกในส่วนส้มอ่ะ
ครับ น้ำ
ลูกสาวสวยตั้งหลายคนผมให้น้องม่อนติดต่อยังไม่กล้าเลย อืมบอกเขาบอกระวังโดนมงในส่วนส้มผมไม่ไปละอืม
นะครับ ถ้างั้นผมก็ไม่ไปดีกว่าครับ
สาวไทยใหญ่นั้นเลยอะ เมียโทรตามแล้วจะกลับได้ยังพี่ภูอ้าว พี่พูนค่ะ อ้าว น้องคิดถึงแล้วโอ้โหอย่าไปง้ออย่าไปง้อ
อยู่ก่อนเนาะ
ปิดแต่ไม่รู้ไม่ชี้ปิดไลน์แล้ว
ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยตัดเด่นบอกว่าอย่ามายุ่งคนกำลังมีความสุข จะหาเมียใหม่แล้วบอกเงี้ย
ครับ ปิดก่อน
ผมพูดเล่นนะครับ
รับผิดชอบด้วยนะ
ลุงพูดเอาจริงผมพูดเล่นลุงพูดเอาจริง
ติดปากติดคอ
ด้วยบอกว่าทะเลาะกับเมียแล้วไม่จริงนี่เก็บข้าวไปฝากเมียด้วย
ไปละไปละเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
อ่ะ
ไปแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณ channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถวแม่ฮ่องสอนนี่แหละครับไม่กลับละไม่ลิ้มไปแล้วครับ
อย่าไปง้อเชื่อผม
รับผิดชอบด้วยนะ
อะไรผมบอกว่าน้องม่อนอย่าไปกลับไม่ได้พูดถึงลุงพูน
รับผิดชอบด้วย
น้องม่อนเขาไม่กลับใจไปชอบคนเดิมเราก็บอกถึงนี่ก็มีคนมาจีบเขาเยอะบอกพี่ผมบอกว่าจะไปชอบจะไปชอบเขาเชื่อผมไม่ได้เกี่ยวกับลุงพูนลุงพูนน้องม่อน ลุงพูนจะเก็บไปจำก็เรื่องลุงพูนเถอะ
ตามนั้นครับ